ตกนะ เขามองไฟ
ยาเนี่ย นั่นแหละดูจุบหลายปากบ่ดีปากบ่งามจ้อย ว่าว่าดู เอา คือเฮ็ดเป็น เนยคือเฮ็ดเป็นว่าว่า ไผพาเฮ็ด ฮะ ไผพาเฮ็ด หึ ไผพาเฮ็ด ไผพาเฮ็ดว่าว่าน่ะ ฮะ น้องเนยกินยาแล้วบ่ กินยาแล้วบ่
เสียดาย
กินยาแล้วบ่ กินบ่นี่ ป๊าด มาได้หน่วยใหญ่แท้บาดนี้ คันเฮ็ด
มันก็ปัดได้นะ
บ่ได้ครับ เอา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 คันกินได้เอาเอา เอาป๊าดติโธ่ เฮ้ยใส่ใส่ใส่มัน มันสิได้อยู่บ่จักนั่น กัดได้บ่เอาเด้ โอ้ย มันแหนวันกระต่ายแท้บ่ได้เด้นั่นเอามานี่ก่อน ว่ามันสิกัดบ่ได้ใส่เบิ่งดู ป๊าดติโธ่มันแขวกระต่ายคักๆตัวนี้กัดเนี่ย เอาอยู่บ่ เอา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  เอานั่น อดเลยเนาะหลุดมือแล้วเนาะเออเอาหลุดมือแล้วบ่เอาเนาะ เอาว่ามันกัดได้แล้วบ่คือเฮ็ดปากแนวนั้น หือ อืม เห็นหยังก็อยากกินนำเบิดซุอย่างเอาโลด แม่นบ่ แม่นบ่ กินสากกระเบือยันเรือรบโลดเนาะ แม่นบ่ว่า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 ซะก่อน
มียานะเอาให้
ว่าว่าซะก่อน อ้าวเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่เตรียมยาให้แล้วเด้บาดนี้ เนาะ ใส่เบิ่งดู อิหยังนี่ผักหยังนี่ผักอันนี้ไว้นี่ก่อนเนาะ อืม ว้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย นกนก นกอยู่ไสบัดนี้ หึ นกอยู่ไส นกอยู่ไส ไสเอิ้นหมาดู เอิ้นหมาดู เนาะเอิ้นหมาเนาะ หมาไปไสวะ แอะแอะเด้ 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 เนี่ยบอกแอะแอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกแอะแอะยังวะ นี่บอกแอะแอะ เอา หลุดแล้ว เฮ้ยนั่นนั่นนั่นกินหยังนั่น นั่นนั่นนั่นกินหยังนั่น นั่น หึ กินหยังวะ กินหยังวะ กินหยังมึงสิได้เล่นแล้วเนาะเออสิได้เล่นเนาะ อ๋อสิได้ กินเปล่านี่ล่ะกินยา อิหยังคือแม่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  จักหน่อยก็ได้กินแล้ว เอาไหมพี่กินพี่จะกินด้วย อ้าปาก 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 เข้าอยู่บ่ถึกอยู่บ่ แซ่บคักเนาะ แซ่บคักเนาะ แซ่บเนาะ แซ่บคักเนาะ ขอ ขอให้แล้วเด้อ ให้แล้วเด้ ขอ
อุ๊ยกัดแตกนะ
แซ่บบ่ เนย แซ่บบ่
เขากัดแตกนะ
แซ่บบ่โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ อืมมันจะโอ้โหย
มันจะแตกใส่ปาก
แซ่บบ่